ไฟดับทั้งเกาะล้านครับ ล่าสุดกระทบหมดเลยทั้งผู้ประกอบการนักท่องเที่ยว เสียหายนับล้านบาทเลยเล่าปุ๊บรู้ปั๊บเดี๋ยววันนี้ปุ๊บปั๊บจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังครับ เรื่องนี้เนี่ยทางเมืองพัทยาครับมีการขุดสายไฟบริเวณชายหาด แต่ปรากฏว่าการขุดสายไฟครั้งนี้ทำให้เกิดสายไฟขาด แล้วสายไฟที่ขาดเนี่ยเป็นสายที่ส่งไฟจากฝั่งพัทยาไปยังเกาะล้านครับทำให้ไฟเนี่ยดับทั้งเกาะล้านหมดเลย กระทบหมดเลยครับ ตอนนี้ผู้ประกอบการบ่นกันหมดเลยครับว่านักท่องเที่ยวเนี่ยแห่คืนที่พักครับ นอกจากจะกระทบผู้ประกอบการที่เป็นรีสอร์ทโรงแรมแล้ว ผู้ประกอบการรายอื่นๆก็โดนเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะร้านอาหารครับ ที่ต้องแช่เย็นอาหารสดไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลเนื้อต่างๆ ไม่สามารถแช่เย็นได้ รวมมูลค่าความเสียหายแล้วนับล้านบาทเลยครับ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยผู้ประกอบการทางเกาะล้านเองก็อยากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยเร่งแก้ไขปัญหาและเยียวยาความเสียหายครั้งนี้ด้วย ขณะที่ผอ.สำนักช่างเมืองพัทยาได้มาพูดชี้แจงถึงเรื่องนี้บอกว่า ตอนนี้ทางเมืองพัทยาเองเนี่ยกำลังเร่งแก้ไขปัญหาไฟดับบนเกาะล้านอยู่ ซึ่งต้องใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วก็จะทำการแก้ไขเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้ซ้ำขึ้นอีก ครั้งนี้เนี่ยต้องขอโทษทั้งประชาชนนักท่องเที่ยว แล้วก็ผู้ประกอบการจะเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุด ซึ่งตอนนี้นะครับก็ยังไม่ทราบว่าไฟบนเกาะล้านเนี่ยติดหรือยัง หากใครนะครับทราบข้อมูลหรืออยู่บนเกาะล้านครับสามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกกับเราได้นะครับ ว่าตอนนี้ไฟบนเกาะล้านมาแล้วหรือยัง